คือเป็นแนวนี้ ใส่ละตัวเมื่อกี้เนี่ย ตัวหนอนแมลงบ้ง แมลงบ้ง แมงบ้ง บ้งเด้อ เดี๋ยว พากันไปไสล่ะเนาะ หาวิวก่อน หาวิว หาวิว จึ๊บ อันนี้หญ้าให้งัวตอนนี้ โอ้ มันเป็นหญ้าป่องนี่นา หญ้าเป็นปล้องๆ เออ เป็นบวกน้ำ <laughs> บวกน้ำ บวกน้ำ เออ ตรงนี้เหรอ คอยดูดิ ได้หนึ่งสาม มียอดผักกุเหล็กพร้อม แกบ ร้อนเนาะ ไปหนึ่ง ทางเข้าบ้านเลย ส่องอยู่ ฝากดูหน่อยนะ มาชม กำลังเป็นดอกเลยตัวนี้ มะม่วง มาแล้ว 3 นาที อันนี้คือวิวบ้านนอกต่างจังหวัดเด้อ กอหญ้าสวยไหมเนี่ย ไม่ใช่อ้อยเด้อ ไม่ใช่อ้อย แต่เป็นป่าหญ้า เมื่อกี้ย่างผ่านมานี่แหละ แล้วก็ผ่านขึ้น นี่ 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 ก็ดูบรรยากาศไปเนาะ บ้า วันนี้เอารถกระบะมานี่ สาดไป เออ วันนี้อากาศมันร้อน ร้อนจริง <laughs> หาวิว หาวิว ก็ได้ในป่า อันนี้หญ้างัวเด้อ ไม่ใช่อ้อย หญ้าเลี้ยงงัว เลี้ยงงัว เอาไว้ให้วัวกินเนาะ ก็เพิ่นก็มาตัดแล้วก็เอาไปบด เนี่ยต้นยังใหญ่เลย สูงท่วมหัวเลยไหม ดู ไม่ใช่อ้อยนะคะ ต้นหญ้า ดู หญ้าพันธุ์ หญ้าพันธุ์เอาไว้ไปให้วัวกิน ส่วนวัวอยู่ในคอกนู่นน่ะ อยู่ในคอก แต่ต้องเอามา ชึบ ไอ้หญ้าตัวนี้ต้องเอาไปปั่น ไปบด เป็นผงๆ ให้วัว มาบดให้หญ้าให้วัวกิน วัวพันธุ์ วัวพันธุ์ มันต้องบดให้มันกิน นี่เหรอ มีเครื่องบดด้วย
มาทีนึงนะ
นี่ แม่สวย แม่สวย ไปไหนละไอ้ตัวนั้นน่ะ ไม่วิ่งเลย แม่สวยเนี่ย
อันเนี้ยเพิ่งเอาออกมาเนี่ย
ดูดิ ผิวสวยมากเนาะ
ไอ้แตงโมมันออกได้ 4 เดือนตั้งแต่เดือนเมษาแล้วตอน
แม่มันขี้เกียจลุกขึ้นดูดิ มันนอนกินเลย
อันเนี้ยได้ 4 เดือนอ่ะพี่กัน แตงโมตัวนั้นอ่ะ
แตงโม น้ำใส มะลิ แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่ออะไร
ใบบัว
ใบบัว
ใบบัวได้ 1 ขวบ
ดูสิ
1 ขวบ 1 เดือน
ตัวสวย นู่นน่ะ ไอ้ 150,000 มันเดินอยู่ได้ 4 เดือนเหรอ
ฮะ
ไอ้ 150,000 นอนอยู่
ยังไม่ 4 เดือนเต็ม
เหรอ
ยังไม่ 4 เดือนเต็ม
3 เดือนครึ่ง
มันก็สวยนะ ดูดิ มีเลขประทับตาด้วย
นั่นน่ะ
3 เดือนครึ่ง
ตัวนี้เหรอ ตัวที่จะคลอดเริ่มตัวนี้เหรอ
ตัวนู้น
นี่ ตัวนี้ น้ำใส
เดือนนี้เลี้ยงลูก
ของมันไง อ๋อ อันเนี้ยตัวลูกของมันคือน้ำใสคนโต
ไอ้สามตัวเนี้ยลูกมันหมดเลย
อ๋อ
ไอ้สามตัวเนี้ยลูกอีนี่
ของมะลิอะนะ
ใช่
อันนี้คือคนโต อันนั้นน่ะ คือใบบัว
แต่ตัวนี้
น้ำใส ใบบัว
ตัวนี้จะดำกว่าเนาะเนี่ย ตัวนี้จะดำกว่า
ใช่ เหมือนว่าแขนขาม เมื่อก่อนอันเนี้ยดำสุดเลยนะ
เออ
แล้วพอมาเห็นตัวนี้ดำ
ตัวนี้จะดำกว่า
แล้วนู่น แตงโมเพิ่งออกมา อันนี้ได้
500,000 มานี่ดิ
1 เดือน
150,000 เอาเรียก 150,000 นี่ 300,000 มาซะแล้ว
อันนี้เดือนหน้าจะคลอดแล้ว
นี่ตัวนี้ 300,000 มา
อ่ะแม่มันอ่ะ 350,000
เออ
อันเนี้ยมันจะคลอดแล้วเนี่ยเดือนหน้า
มันชอบไม้เกาเนี่ย
เหรอ
มันโมมถือไม้เกา มันไปไหนนะ
อ๋อ มันจะเดินมา
มันเห็นใครถือมันจะเดินตาม
แต่ตัวนี้ตี
คลอดแรกเนี่ย ของเดือนหน้านี่มันจะคลอดแรก
อ๋อ 121
คลอดตั้งแต่ 2021 ไง ดูนมมันน่ารักมาก
ถ้าตัวนี้ออกมาก็ตัวที่ห้า
เดือนหน้าเนี่ยมันจะออกนะ กันยา
สี่ตัว อ๋อ ไอตัวบดมันกินหมดแล้ว
บดอะกิน ปกติจะไปเกี่ยวข้างนอกอะ หญ้าฝน เอาตัวไหนอะ
ยกขึ้นได้ ยกไปเลย ปอนให้เลย ถ้ายกขึ้นได้
แค่มันเพิ่งคลอดมา มูกับคนยังอุ้มไม่ไหวเลย
ใช่
ตัวใหญ่
โอ้ย ขา หาง <laughs> มันหางที่ตกใจหมดเลย
เนี่ยโมจะช่วยอาบน้ำไง ปกติจะอาบเนี่ยสองตัว หลังๆมานี่ไม่ได้อาบเลย สองตัวนู้น
บางทีมันก็
ใช่ไหม
มันจะน่าเบื่อ มันบอกว่ามันเบื่อแล้วอยู่ในคอกมันว่า
เออ ปกติจะปล่อยนะ นี่มันแฉะไง
มันก็เลยไม่อยากออก
ถ้ามันไม่มีแฉะนะมันวิ่งทั่วเลย
เหรอ เพราะวัวมันก็ไม่อยากเดินที่แฉะๆเหมือนกัน ทุกวันนี้มันทันสมัยเนาะ สงสัยจะอยากกลับบ้านแล้วมั้ง
ไม่อยากตากแดด
เออ
ลงมานั่งข้างล่าง
เออ
มานั่งแต่ข้างล่าง อ้าว ใส่ขุมไปแล้วเหรออ๋อ
อ๋อ มี
เพิ่งใส่
ไฟ ไอ้ 150,000มันเดินมาแล้ว
ซื้อขุมมาใส่ไง
150,000เดินมาแล้ว
แต่แตงโมตั้งชื่อไว้เป็นผู้หญิงนะ มันเป็นผู้ชายเนี่ย
ไหน
นะ
ตัวไหน
ตัวผู้โน่นน่ะ มีตัวเดียว
อ๋อ ไหน ไหน ตัวผู้ ตอนแรกบอกว่าไปเอาเชื้อตัวเมียมา
ใช่ ลุ้นเปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยเป็นตัวเมีย 98% ไง ไอ้ตัวนั้นน่ะ 50-50 ออกมาดู
อ๋อ ที่เขาบอก 50-50 ก็เลยเป็นตัวผู้
ใช่ แต่พวกนี้มันจะลุ้นเพศ แต่ตัวนั้นน่ะ แบบลุ้นเพศพวกนี้นี่อยากได้ตัวเมียไง 98 ก็ได้จริงๆ ตัว